เพื่อนใครติด quest นี้อยู่มาดูนะ มันต้องทำนะไอ้ quest เนี่ย เนี่ย quest เนี่ย นะ มันต้องทำนะ เพราะมันจะได้โทเทมชมพูนะเพื่อนๆใครติดอยู่ดู ใครที่รู้แล้วก็เรื่องมึงนะล้อเล่นนะล้อเล่น เพื่อนต้องมา map เนี่ยนะ map มุยอะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรมุยคูณมุยอะไรก็ไม่รู้อะนะ เพื่อนๆต้องมา map นี้นะแล้วเพื่อนๆก็กดตรงนี้นะเนี่ย เฮ้ยเออกดตรงนี้เพื่อนเนี่ย เห็นปะ เห็นปะเพื่อนเห็นอะไรปะ เนี่ยเพื่อนๆอ่านชื่อเห็นปะมันจะมีมูโรส มูโรส คีชิวอะไรเนี่ย โนลามาคารอะไรเนี่ยเพื่อนๆต้องทำ quest เสริมมันนะ เพื่อนๆกดไปที่ เอ็น พี ซี อ่ะ เออ สำหรับคนที่แบบเปิดผลิตมาแล้วแม่งแบบ เนี่ยแล้วมันไม่ขึ้นโทเทมชมพูอ่ะงั้นผมหาตั้งนานนะเปิด YouTube ก็ มันก็ไม่ขึ้นนะเพื่อนๆต้องวิ่ง quest หลักมันถึงจะได้ เนี่ยเพื่อนก็วิ่งมาที่ เอ็น พี ซี พวกเนี้ยนะแล้วก็คุย สองคนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะนะ แล้วก็ มันจะวิ่ง quest หลักได้ต่อเนี่ยเพื่อนๆมันจะวิ่ง quest หลักได้ต่อเลย จะไปตีนะ map นี้นะเพื่อนๆโทเทมชมพูนะเพื่อนๆต้องปลดล็อก map นี้นะ เนี่ยต้องผ่าน map พวกนี้นะ โอเคครับ ก็โทเทมชมพูก็ที่แนะนำก็ เนี่ยมันจะมีลูกแก้วเนี่ย เพื่อนต้องไปหาลูกแก้วมาอย่างเงี้ยนะลูกแก้วทำโทเทมแดงสามชิ้นนะแล้วมายัดโทเทมชมพู นะพลังขึ้นโคตรเยอะนะรีบทำกัน นะ ก็ตามนี้แหละเพื่อนๆ โทเทมอย่าซ้ำกันนะซ้ำกันไม่ได้นะ ซ้ำกันนี่ชิบหายเลยนะเหมือนของผมเนี่ยเนี่ยผมทำซ้ำกันเนี่ยงานงานกึ่งเลยเพื่อน เนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาไปใส่ตัวไก่ได้ นะอย่าไปพลาด ไอ้ลูกแก้วไอ้ลูกแก้วนั้นไอ้เพื่อนเพื่อนต้องทำโทเทมแดงก่อนนะ โทเทมแดงโทเทมแดงทำยังไง โทเทมแดงก็เพื่อนก็มาที่ตลาดนะถ้าคนมีตังค์นะ มาที่ตลาดเลย แล้วก็มาที่อื่นๆนะเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็ซื้อนี่เลยเนี่ยลูกแก้วที่ประเมินค่าไม่ได้แล้วก็ไปประเมินนะ เนี่ยมันจะได้ โทสะเอกภาพเยียวยาอะไรเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ห้ามซ้ำกันนะต้องสุ่มสามอัน แนะนำให้บวกหกก่อน ส่วนไอเหรียญเนี่ยอย่าไปแลกนะ เกมนี้มันกวนตีนนะเกมกวนตีนนะมันหลอกแลกนะ เนี่ย กูจะได้ช้างน้อยอยู่แล้วกูก็ไม่รู้ไงตอนแรกอะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยอย่าไปซื้อนะเอาไว้เอาไว้ เอาไปทำการกล้วยดีกว่าเพื่อนๆนะ แม่งวิ่งโคตรเร็วเลยนะเฟอร์รารี่นะเฟอร์รารี่ในทะเลทรายเลยนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว โทเทมชมพูปลดล็อกโทเทมชมพูนะต้องวิ่ง quest หลักนะ มันจะให้ตีมอน ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเพื่อนผ่านไอ้ quest ไอ้เนี่ย เนี่ยผ่านไอ้เนี่ยได้แล้วเนี่ย ผ่าน quest นี้ได้แล้วเนี่ยมันต้องตีมอนให้ถึง ห้าพัน ตัวมั้งไปถึง quest ที่เป็นตี ห้าพัน ตัวเสร็จมันจะปลดล็อกเลยนะ โอเคครับสำหรับคนที่มันไม่ขึ้นนะ นะเพื่อนๆนะ โอเค ไอของ craft ก็มีตามนี้ไอ้นี่ก็ผลิตได้ที่เนี่ย หินคอนหาจากไหนไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าหาจากไหนนะไอ้นี่ผมกิจกรรมมันแจกแต่หินคอนหาได้จากนี้นะ ไว้ทำโทเทมนะหาได้จาก ค่ายนะในค่ายมึงอะ โอเคปะ นี่มันอยู่ตรงนี้ นะเกมนี้มันกวนตีนนะมันต้องหาหาหน่อยนะ บางอย่างนะ นี่ผลิตนี่มาที่โรงงานแปรธาตุนะ แล้วก็ผลิต นี่ มาตรงนี้เห็นนะต้องมีหิน สามอย่างเนี่ย แล้วก็ผลิตได้เห็นปะ เดี๋ยวผมผลิตให้ดู อืม นี่มันก็ผลิตโอเคปะ โอเคครับเพื่อนๆ